ทำไมหมอบางคนถึงบอกว่า คนไข้ของผมหายป่วยเพราะเขาเชื่อว่าตัวเองหาย หรือทำไมยาหลอกที่ไม่มีสารออกฤทธิ์ถึงรักษาโรคได้จริง หรือทำไมคุณถึงรู้สึกปวดหัวทุกครั้งที่ต้องไปเจอคนที่คุณไม่ชอบ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่มหัศจรรย์ที่สุด เรื่องหนึ่งของมนุษย์ นั่นคือพลังของจิตใต้สำนึกที่มีผลต่อสุขภาพร่างกาย หลายคนอาจจะคิดว่านี่เป็นเรื่องของความเชื่อหรือไสยศาสตร์ แต่ในความเป็นจริงแล้ว วิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์แล้วว่า จิตใจกับร่างกายเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง และในวิดีโอนี้ ผมจะพาคุณไปสำรวจความมหัศจรรย์นี้ พร้อมทั้งเรียนรู้วิธีใช้พลังจิตเพื่อสร้างสุขภาพที่ดีได้อย่างไร ถ้าคุณสงสัยว่าทำไมบางครั้งคุณพยายามรักษาตัวเองด้วยยาแล้วไม่หาย แต่พอเปลี่ยนความคิดหรือทัศนคติกลับรู้สึกดีขึ้น หรือถ้าคุณอยากรู้ว่าจะใช้พลังจิตของตัวเองเพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน ลดความเจ็บปวด และฟื้นฟูร่างกายได้อย่างไร วิดีโอนี้มีคำตอบให้คุณครับ ผมขอให้คุณดูวิดีโอนี้จนจบ เพราะในช่วงท้าย ผมจะแนะนำเทคนิคพิเศษที่คุณสามารถนำไปใช้ได้ทันที เพื่อโปรแกรมจิตใต้สำนึกให้สร้างสุขภาพที่ดี ก่อนที่เราจะเข้าใจวิธีการใช้พลังจิตรักษาตัวเอง เราต้องเข้าใจก่อนว่าจิตใต้สำนึกของเรามีผลต่อร่างกายอย่างไร จิตใจและร่างกายของเรานั้นไม่ได้แยกจากกัน แต่เป็นระบบที่เชื่อมโยงกันอย่างซับซ้อน นักวิทยาศาสตร์เรียกความเชื่อมโยงนี้ว่า Mind Body Connection หรือการเชื่อมโยงระหว่างจิตใจและร่างกาย หนึ่งในระบบสำคัญที่เชื่อมโยงจิตใจกับร่างกายคือระบบประสาทอัตโนมัติ ซึ่งควบคุมการทำงานต่างๆ ในร่างกายที่เราไม่ต้องคิด เช่นการเต้นของหัวใจ การหายใจ การย่อยอาหาร ระบบนี้แบ่งเป็นสองส่วน คือระบบประสาทซิมพาเทติก ที่ทำงานเมื่อเรารู้สึกเครียด กลัว โกรธ หรือตื่นเต้น ทำให้หัวใจเต้นเร็ว ความดันเลือดสูงขึ้น กล้ามเนื้อเกร็ง และระบบประสาทพาราซิมพาเทกที่ทำงานเมื่อเรารู้สึกผ่อนคลาย สงบ ทำให้หัวใจเต้นช้าลง ความดันเลือดลดลง ระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้ดีขึ้น นี่คือเหตุผลว่าทำไม เมื่อเราเครียดเป็นเวลานาน เราจึงมักจะป่วยบ่อย เพราะระบบประสาทซิมพาเทติกทำงานมากเกินไป ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอลง นอกจากนั้น จิตใต้สำนึกของเรายังมีผลต่อการหลั่งสารเคมีในร่างกาย เมื่อเรามีความคิดที่ดี มีความสุข ร่างกายจะหลั่งสารเอนดอร์ฟิน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุขและลดความเจ็บปวด โดปามีน ซึ่งเป็นสารแห่งความพึงพอใจและให้รางวัล และออกซิโทซิน ซึ่งเป็นสารแห่งความรักและความผูกพัน ในทางตรงกันข้าม เมื่อเรามีความคิดที่ลบ เครียด กลัว หรือโกรธ ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนความเครียดอย่างคอร์ติซอลและอะดรีนาลีน ซึ่งหากมีในระดับสูงเป็นเวลานาน จะทำลายเซลล์ในร่างกาย ทำให้อายุสั้นลง และเสี่ยงต่อโรคต่างๆ เช่นโรคหัวใจ โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน และมะเร็ง นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนที่มีความสุข มองโลกในแง่ดี มักจะมีสุขภาพที่ดีกว่าคนที่มองโลกในแง่ร้าย เครียด หรือโกรธเป็นประจำ อีกหนึ่งด้านที่น่าสนใจคือ จิตใต้สำนึกมีผลอย่างมากต่อการรับรู้ความเจ็บปวด นักวิทยาศาสตร์พบว่าความเจ็บปวดไม่ได้ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของการบาดเจ็บเท่านั้น แต่ขึ้นอยู่กับว่าสมองของเราตีความสัญญาณเหล่านั้นอย่างไรด้วย นี่คือเหตุผลว่าทำไมนักกีฬาบางคนถึงสามารถเล่นต่อได้ แม้จะบาดเจ็บอย่างรุนแรง เพราะในขณะนั้น สมองของพวกเขาหลั่งสารเอนดอร์ฟินจำนวนมาก และจิตใต้สำนึกตีความว่าการเล่นให้จบเกมสำคัญกว่าความเจ็บปวด ในทางตรงกันข้าม มีหลายคนที่รู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรง แม้ว่าการบาดเจ็บจะไม่รุนแรงมาก เพราะจิตใต้สำนึกของพวกเขาให้ความสำคัญกับความเจ็บปวดนั้นมาก หรืออาจจะเชื่อมโยงกับประสบการณ์ที่เจ็บปวดในอดีต หนึ่งในปรากฏการณ์ที่แสดงให้เห็นถึงพลังของจิตใต้สำนึกต่อร่างกายที่ชัดเจนที่สุด คือปรากฏการณ์พลาซีโบ พลาซีโบเป็นยาหลอกที่ไม่มีสารออกฤทธิ์ใดๆ แต่คนไข้ที่ได้รับยาหลอกกลับมีอาการดีขึ้นจริง เพียงเพราะพวกเขาเชื่อว่ากำลังได้รับยาที่มีประสิทธิภาพ งานวิจัยพบว่า ปรากฏการณ์พลาซีโบสามารถช่วยบรรเทาอาการปวด โรคซึมเศร้า โรควิตกกังวล โรคพาร์กินสัน โรคภูมิแพ้ และแม้แต่อาการของโรคมะเร็งบางชนิด ที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้น แม้แต่คนที่รู้ว่ากำลังได้รับยาหลอก บางคนก็ยังมีอาการดีขึ้นจริง นี่แสดงให้เห็นว่าจิตใต้สำนึกของเรามีพลังมหาศาลที่จะส่งผลต่อสุขภาพร่างกาย การค้นพบที่สำคัญอีกประการหนึ่ง คือจิตใต้สำนึกของเรา มีผลต่อระบบภูมิคุ้มกันโดยตรง วิทยาศาสตร์สาขาจิตประสาทภูมิคุ้มกันวิทยา หรือ Psychoneuroimmunology ได้ศึกษาความสัมพันธ์นี้มานานกว่า สี่สิบ ปี งานวิจัยพบว่าเมื่อเรามีความสุข มองโลกในแง่ดี หรือรู้สึกขอบคุณ ร่างกายจะผลิตเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดต่างๆ ได้มากขึ้น โดยเฉพาะเซลล์ Natural Killer หรือ เอ็น เค Cells ซึ่งมีหน้าที่ทำลายเซลล์มะเร็งและเซลล์ที่ติดเชื้อไวรัส ในทางตรงกันข้าม เมื่อเราเครียด ซึมเศร้า หรือโกรธเป็นเวลานาน ระบบภูมิคุ้มกันจะอ่อนแอลง เซลล์เม็ดเลือดขาวทำงานได้ไม่ดี ทำให้เราป่วยบ่อยและฟื้นตัวจากการเจ็บป่วยได้ช้า นี่คือเหตุผลว่าทำไมในช่วงที่มีความเครียดสูง เช่นช่วงสอบหรือช่วงที่มีปัญหาในความสัมพันธ์หลายคนจึงมักจะป่วยง่าย ผมมีตัวอย่างคนที่รักษาตัวเองผ่านพลังความคิด หลังจากที่เราได้เข้าใจแล้วว่าจิตใต้สำนึกมีผลต่อร่างกายอย่างไร ตอนนี้ผมจะเล่าเรื่องราวของคนจริงๆที่ใช้พลังจิตรักษาตัวเองจากโรคร้ายแรงต่างๆ ท่านแรก เรื่องราวของดอกเตอร์โจ ดิสเพนซา เป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญด้านพลังจิตกับการเยียวยาที่มีชื่อเสียงระดับโลก แต่น้อยคนจะรู้ว่า เขาเริ่มต้นศึกษาเรื่องนี้จากประสบการณ์ของตัวเอง ในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยแปดสิบหก ขณะที่เขาเข้าร่วมการแข่งขันไตรกีฬา เขาถูกรถชนและกระดูกสันหลังหกชิ้นแตกหัก หมอบอกว่าเขาต้องรับการผ่าตัดใส่แท่งเหล็กที่ทำให้เขาเดินได้ แต่จะไม่มีวันกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิม แต่ดรโจเชื่อว่า ร่างกายมีความสามารถในการเยียวยาตัวเองได้ เขาจึงปฏิเสธการผ่าตัดและเลือกที่จะรักษาตัวเองด้วยพลังจิต เขาใช้เวลา เก้า เดือนในการทำสมาธิวันละ สาม ชั่วโมง โดยจินตนาการถึงการเชื่อมต่อเส้นประสาทและการเยียวยากระดูกที่แตกหักของเขา และใน เก้า เดือนนั้น เขาสามารถเดินได้อีกครั้งโดยไม่ต้องผ่าตัด ปัจจุบัน ดรโจไม่เพียงแต่เดินได้เท่านั้น แต่ยังสามารถเล่นกอล์ฟและเล่นกีฬาต่างๆได้เหมือนคนปกติ ท่านที่สอง เรื่องราวของแอนิต้าโมจานี อีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าทึ่งคือเรื่องของแอนิต้าโมจานี หญิงชาวอินเดียที่อาศัยอยู่ในฮ่องกง เธอป่วยเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะสุดท้าย ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันหก เธอเข้าโรงพยาบาลด้วยอาการโคม่า แพทย์บอกครอบครัวว่าเธอมีเวลาเหลือเพียงไม่กี่ชั่วโมง เพราะมะเร็งได้แพร่กระจายไปทั่วร่างกาย อวัยวะล้มเหลว และมีเนื้องอกขนาดใหญ่กว่าลูกเทนนิสอยู่ทั่วร่างกาย แต่ในขณะที่ร่างกายกำลังจะตาย แอนิต้ากลับมีประสบการณ์เฉียดตาย ที่ทำให้เธอตระหนักว่าความกลัวและความเชื่อเดิมๆของเธอเป็นสาเหตุให้เธอป่วย หลังจากประสบการณ์นั้น เธอตัดสินใจกลับมาใช้ชีวิตด้วยความรักและการยอมรับตัวเอง ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในจิตใต้สำนึกของเธอ สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคือปาฏิหาริย์ทางการแพทย์ ภายในเวลาเพียง สี่ วัน เนื้องอกทั่วร่างกายของเธอหายไปกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และภายใน ห้า สัปดาห์เธอหายจากโรคมะเร็งทั้งหมด โดยไม่ต้องทำเคมีบำบัด แพทย์ไม่สามารถอธิบายได้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่แอนิต้าเชื่อว่า การเปลี่ยนแปลงความคิดและความเชื่อในจิตใต้สำนึกของเธอ คือกุญแจสำคัญที่ทำให้เธอหายจากโรคมะเร็งอย่างปาฏิหาริย์ ท่านที่สาม เรื่องราวของนอร์แมนคัสซิน เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่น่าสนใจ เขาเป็นบรรณาธิการของนิตยสาร Saturday Review ที่มีชื่อเสียง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เขาได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคกระดูกสันหลังอักเสบแบบแอนไคโลซิง ซึ่งเป็นโรคที่ทำให้กระดูกสันหลังและข้อต่อเสื่อม แพทย์บอกว่าเขามีโอกาสหายเพียงหนึ่งในห้าร้อยเท่านั้น แต่นอร์แมนไม่ยอมแพ้ เขาค้นพบงานวิจัยที่แสดงว่าอารมณ์ทางลบทำให้สุขภาพแย่ลง ในขณะที่อารมณ์ทางบวกทำให้สุขภาพดีขึ้น เขาจึงตัดสินใจออกจากโรงพยาบาล และเข้าพักที่โรงแรม โดยรับประทานวิตามินซีขนาดสูง และใช้เวลาหลายชั่วโมงต่อวันในการดูหนังตลกและอ่านหนังสือตลกจนหัวเราะอย่างเต็มที่ เขาพบว่าการหัวเราะสิบนาทีทำให้เขาสามารถนอนหลับโดยไม่มีอาการปวดได้นานสองชั่วโมง หลังจากหกเดือนของการรักษาตัวเองด้วยความสุขและเสียงหัวเราะ เขาสามารถกลับไปทำงานได้อีกครั้ง เรื่องราวของเขาได้รับการตีพิมพ์ในหนังสือ Anatomy of an Illness และกลายเป็นแรงบันดาลใจให้นักวิทยาศาสตร์เริ่มศึกษาผลของความสุขและเสียงหัวเราะต่อสุขภาพอย่างจริงจัง ท่านที่ สี่ เรื่องราวของคนไทยที่ใช้พลังจิตรักษาตัวเอง ในประเทศไทยเองก็มีตัวอย่างมากมายของคนที่ใช้พลังจิตรักษาตัวเอง หนึ่งในนั้นคือเรื่องราวของคุณประภานามสมมติ หญิงไทยวัย สี่สิบห้า ปี ที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งเต้านมระยะที่สอง หลังจากผ่านการผ่าตัดและเคมีบำบัด แพทย์แนะนำให้เธอฉายรังสี แต่เธอรู้สึกว่าร่างกายอ่อนแอเกินไปที่จะรับการรักษาเพิ่มเติม เธอจึงตัดสินใจลาออกจากงานที่เครียด เริ่มทำสมาธิ เปลี่ยนการรับประทานอาหารเป็นมังสวิรัติ และใช้เวลากับครอบครัวมากขึ้น ทุกวันเธอจะใช้เวลาอย่างน้อย สามสิบ นาทีในการทำสมาธิและจินตนาการว่าเซลล์มะเร็งในร่างกายของเธอถูกทำลายโดยแสงสว่าง หลังจากหนึ่งปีเมื่อเธอกลับไปตรวจร่างกาย แพทย์พบว่าไม่มีเซลล์มะเร็งเหลืออยู่ในร่างกายของเธอ และปัจจุบันเธอยังคงมีสุขภาพแข็งแรงและเป็นวิทยากรสอนเรื่องการใช้พลังจิตรักษาโรค ไม่เพียงแต่มีเรื่องราวของบุคคลเท่านั้น แต่ยังมีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์จำนวนมากที่สนับสนุนแนวคิดเรื่องพลังจิตกับการรักษาโรค ในปี สองพันสิบสาม มีการศึกษาที่มหาวิทยาลัยวิสคอนซินเมดิสันที่พบว่า คนที่ทำสมาธิอย่างสม่ำเสมอมีอัตราการเป็นหวัดและไข้หวัดใหญ่น้อยกว่าคนที่ไม่ได้ทำสมาธิถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกการศึกษาที่น่าสนใจคือการศึกษาจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่พบว่า คนที่ทำสมาธิและโยคะอย่างสม่ำเสมอมีการเปลี่ยนแปลงในระดับยีน โดยยีนที่เกี่ยวข้องกับการอักเสบจะถูกปิด ในขณะที่ยีนที่เกี่ยวข้องกับการเยียวยาและภูมิคุ้มกันจะถูกกระตุ้นให้ทำงานมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีงานวิจัยจำนวนมากที่แสดงให้เห็นว่าการทำสมาธิ การจินตนาการเชิงบวกและการมองโลกในแง่ดีสามารถลดความเจ็บปวด เพิ่มประสิทธิภาพของระบบภูมิคุ้มกันและช่วยให้ผู้ป่วยฟื้นตัวจากการผ่าตัดได้เร็วขึ้น สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ความเชื่อหรือไสยศาสตร์แต่เป็นวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์แล้วว่า จิตใจและร่างกายของเราเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้งและเราสามารถใช้พลังของจิตใต้สำนึกเพื่อสร้างสุขภาพที่ดีได้จริง หลังจากที่เราได้เข้าใจแล้วว่าจิตใต้สำนึกมีผลต่อร่างกายอย่างไร และได้เห็นตัวอย่างของคนที่ใช้พลังจิตรักษาตัวเองแล้ว ตอนนี้เรามาเรียนรู้วิธีตั้งโปรแกรมจิตใต้สำนึกเพื่อสุขภาพที่ดีกัน ก่อนที่เราจะเรียนรู้วิธีตั้งโปรแกรมจิตใต้สำนึก เราต้องเข้าใจก่อนว่าจิตใต้สำนึกทำงานอย่างไร จิตใต้สำนึกเปรียบเสมือนคอมพิวเตอร์ที่ทำงานอัตโนมัติ โดยมีโปรแกรมที่ถูกติดตั้งไว้แล้ว โปรแกรมเหล่านี้คือความเชื่อ ความคิด และประสบการณ์ในอดีตของเรา จิตใต้สำนึกมีลักษณะสำคัญ ห้า ประการ จิตใต้สำนึกไม่สามารถแยกแยะระหว่างความจริงกับจินตนาการ นั่นคือเหตุผลที่เวลาเรานึกภาพอาหารอร่อยน้ำลายเราจะหลั่งออกมาเหมือนกับเรากำลังกินอาหารนั้นจริงๆ จิตใต้สำนึกทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีวันหยุด จิตใต้สำนึกไม่มีอารมณ์ขัน ไม่เข้าใจการประชดประชัน มันจะทำตามคำสั่งอย่างเดียว จิตใต้สำนึกทำงานเร็วกว่าจิตสำนึกพันเท่า และควบคุมการทำงานของร่างกายกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จิตใต้สำนึกรับข้อมูลผ่านภาพ เสียง ความรู้สึก กลิ่น และรส มากกว่าคำพูดหรือตัวหนังสือ เมื่อเข้าใจแล้ว เราจะสามารถตั้งโปรแกรมจิตใต้สำนึกได้อย่างมีประสิทธิภาพ เทคนิคแรกที่ผมอยากแนะนำคือการทำสมาธิ การทำสมาธิไม่ใช่เรื่องของศาสนาหรือความเชื่อ แต่เป็นเทคนิคทางวิทยาศาสตร์ที่ช่วยให้สมองของเราเปลี่ยนจากคลื่นสมองแบบเบต้า ซึ่งเป็นคลื่นของความตื่นตัว การคิดวิเคราะห์ ไปสู่คลื่นสมองแบบอัลฟาและเทตา ซึ่งเป็นสภาวะที่จิตใต้สำนึกเปิดรับข้อมูลได้ดีที่สุด วิธีการทำสมาธิเพื่อตั้งโปรแกรมจิตใต้สำนึก ก็จะมีอย่างเช่น นั่งในท่าที่สบาย หลังตรง ในสถานที่ที่เงียบสงบ หลับตาลงและเริ่มต้นด้วยการหายใจลึกๆ เข้าช้าๆ นับ หนึ่งถึงสี่ กลั้นไว้สักครู่ และหายใจออกช้าๆ นับ หนึ่งถึงหก ทำเช่นนี้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีจนรู้สึกผ่อนคลาย เมื่อรู้สึกผ่อนคลายแล้ว ให้เริ่มจินตนาการถึงร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ของคุณ จินตนาการให้ชัดเจนที่สุด โดยใช้ทั้งภาพ เสียง และความรู้สึก เช่นจินตนาการว่าเซลล์ในร่างกายของคุณเต็มไปด้วยแสงสว่าง ทำงานอย่างสมบูรณ์แบบ ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรง กำจัดเชื้อโรคและเซลล์ที่ผิดปกติได้อย่างมีประสิทธิภาพ รู้สึกถึงความแข็งแรง พละกำลัง และความสุขที่เกิดขึ้นในร่างกายของคุณ ทำเช่นนี้เป็นเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง การทำสมาธิอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้คุณเข้าถึงจิตใต้สำนึกได้ง่ายขึ้น และการจินตนาการถึงสุขภาพที่ดีอย่างสม่ำเสมอ จะเป็นการส่งข้อมูลใหม่ให้จิตใต้สำนึกของคุณ เพื่อให้ร่างกายทำงานตามนั้น เทคนิคที่สอง คือการใช้คำพูดยืนยันเชิงบวก หรือ positive affirmations ซึ่งเป็นประโยคสั้นๆที่มีพลังในการตั้งโปรแกรมจิตใต้สำนึก แต่ไม่ใช่ว่าคำพูดยืนยันแบบใดก็ใช้ได้ คำพูดยืนยันที่มีประสิทธิภาพต้องมีคุณสมบัติดังนี้ หนึ่ง เป็นประโยคในปัจจุบันกาล เช่นฉันมีสุขภาพแข็งแรงไม่ใช่ฉันจะมีสุขภาพแข็งแรง สอง เป็นประโยคเชิงบวก เช่นร่างกายของฉันสมบูรณ์แข็งแรงไม่ใช่ฉันไม่ป่วย สาม มีความเฉพาะเจาะจง เช่นระบบภูมิคุ้มกันของฉันแข็งแรงและทำลายเซลล์ที่ผิดปกติได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ใช่ฉันมีสุขภาพดี สี่ กระตุ้นอารมณ์ความรู้สึก เช่นฉันรู้สึกมีพลังสดชื่นและเต็มไปด้วยชีวิตชีวาในทุกๆวัน ตัวอย่างคำพูดยืนยันเชิงบวกเพื่อสุขภาพที่ดีนะครับ ทุกลมหายใจของฉันนำพลังชีวิตและความสมบูรณ์แข็งแรงเข้าสู่ร่างกายของฉัน เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉันทำงานอย่างสมบูรณ์แบบ และสร้างสุขภาพที่ดีอยู่เสมอ ระบบภูมิคุ้มกันของฉันแข็งแรงและปกป้องฉันจากเชื้อโรคทุกชนิด ร่างกายของฉันมีพลังในการเยียวยาตัวเองอย่างมหัศจรรย์ ฉันเลือกอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของฉันด้วยความรู้สึกรักและเคารพตัวเอง วิธีการใช้คำพูดยืนยันเชิงบวกให้ได้ผลคือ หนึ่ง เลือกคำพูดยืนยัน สามถึงห้า ประโยคที่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการ สอง เขียนคำพูดยืนยันเหล่านี้ลงในกระดาษและติดไว้ในที่ที่คุณเห็นบ่อยๆ เช่นกระจกในห้องน้ำ หน้าจอคอมพิวเตอร์หรือตู้เย็น สาม พูดคำพูดยืนยันเหล่านี้ออกเสียงวันละ สิบถึงยี่สิบ ครั้ง โดยเฉพาะในช่วงเช้าหลังตื่นนอนและก่อนเข้านอน ซึ่งเป็นช่วงที่จิตใต้สำนึกเปิดรับข้อมูลได้ดีที่สุด สี่ พูดด้วยความรู้สึกเชื่อมั่นและจินตนาการถึงภาพที่สอดคล้องกับคำพูดยืนยันนั้น ห้า ทำเช่นนี้อย่างสม่ำเสมอเป็นเวลาอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน ซึ่งเป็นเวลาที่ใช้ในการสร้างนิสัยใหม่ การใช้คำพูดยืนยันเชิงบวกอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยเปลี่ยนความเชื่อในจิตใต้สำนึกของคุณ และส่งผลต่อสุขภาพร่างกายในที่สุด เทคนิคที่ สาม คือการจินตนาการเชิงสร้างสรรค์ หรือ Creative Visualization ซึ่งเป็นเทคนิคที่มีพลังมากในการตั้งโปรแกรมจิตใต้สำนึก เพราะจิตใต้สำนึกไม่สามารถแยกแยะระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับสิ่งที่เราจินตนาการได้ การจินตนาการเชิงสร้างสรรค์มีขั้นตอนดังนี้ผม หนึ่ง นั่งหรือนอนในท่าที่สบายในสถานที่ที่เงียบสงบ สอง หลับตาลงและเริ่มต้นด้วยการผ่อนคลายร่างกายทีละส่วนจากศีรษะจรดปลายเท้า สาม หายใจลึกๆช้าๆจนรู้สึกผ่อนคลาย สี่ เริ่มจินตนาการถึงสิ่งที่คุณต้องการอย่างชัดเจน โดยใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้า คือการมองเห็น การได้ยิน การสัมผัส การได้กลิ่น และการรับรส จินตนาการว่าสิ่งที่คุณต้องการเกิดขึ้นแล้วในปัจจุบัน ไม่ใช่ในอนาคต รู้สึกถึงความสุข ความตื่นเต้น และความขอบคุณที่สิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้วในชีวิตของคุณ ทำเช่นนี้เป็นเวลา สิบถึงสิบห้า นาที วันละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ตัวอย่างการจินตนาการเชิงสร้างสรรค์เพื่อสุขภาพที่ดีนะครับ จินตนาการว่าคุณกำลังเดินอยู่บนชายหาดที่สวยงาม มีแสงแดดอ่อนๆ และลมทะเลพัดเบาๆคุณรู้สึกถึงพลังจากแสงอาทิตย์ที่เติมเต็มร่างกายของคุณ ทำให้ทุกเซลล์ในร่างกายของคุณเต็มไปด้วยพลังชีวิต จินตนาการว่ามีแสงสีทองไหลเวียนอยู่ในร่างกายของคุณ แสงนี้ไหลผ่านทุกๆอวัยวะ ทำให้ทุกอวัยวะทำงานอย่างสมบูรณ์แบบ จินตนาการว่าเซลล์เม็ดเลือดขาวในร่างกายของคุณเป็นนักรบที่แข็งแกร่ง ต่อสู้และทำลายเชื้อโรคและเซลล์ที่ผิดปกติได้อย่างง่ายดาย การจินตนาการเชิงสร้างสรรค์อย่างสม่ำเสมอ จะส่งข้อมูลใหม่ให้จิตใต้สำนึกของคุณ และจิตใต้สำนึกจะสั่งให้ร่างกายทำงานตามภาพที่คุณจินตนาการ เทคนิคสุดท้ายที่ผมอยากแนะนำ คือการปฏิบัติตามหลักชีวิตที่สมดุล ซึ่งเป็นการสนับสนุนการตั้งโปรแกรมจิตใต้สำนึกด้วยการกระทำในชีวิตประจำวัน การปฏิบัติตามหลักชีวิตที่สมดุลก็จะประกอบด้วยอาหารที่มีประโยชน์ อย่างเช่นรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เน้นผัก ผลไม้ ธัญพืช และโปรตีนคุณภาพดี ลดการรับประทานอาหารแปรรูป น้ำตาล และไขมันทรานส์ ดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละ แปด แก้ว ในขณะที่รับประทานอาหาร ให้คิดว่าอาหารนั้นเต็มไปด้วยพลังชีวิต และสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของคุณ การออกกำลังกายสม่ำเสมอ อย่างเช่นออกกำลังกายอย่างน้อย สามสิบ นาที ต่อวัน ห้า วันต่อสัปดาห์ เลือกกิจกรรมที่คุณชอบและสนุกกับมัน เช่นเดิน วิ่ง ว่ายน้ำ เต้นรำ หรือโยคะ ในขณะที่ออกกำลังกายให้รู้สึกถึงความแข็งแรงและพลังที่เพิ่มขึ้นในร่างกายของคุณ การพักผ่อนที่เพียงพอ อย่างเช่นนอนหลับให้เพียงพออย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อคืน สร้างกิจวัตรก่อนนอนที่ช่วยให้คุณผ่อนคลาย เช่นอ่านหนังสือ ฟังเพลงเบาๆ หรืออาบน้ำอุ่นก่อนนอน ให้ทบทวนสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในวันนั้น และรู้สึกขอบคุณ การจัดการความเครียด อย่างเช่นฝึกการหายใจลึกๆเมื่อรู้สึกเครียด หาเวลาทำกิจกรรมที่ทำให้คุณมีความสุขและผ่อนคลาย ฝึกการปล่อยวางความกังวลและความกลัว การจินตนาการเชิงสร้างสรรค์อย่างสม่ำเสมอ จะส่งข้อมูลใหม่ให้จิตใต้สำนึกของคุณ และจิตใต้สำนึกจะสั่งให้ร่างกายทำงานตามภาพที่คุณจินตนาการ เทคนิคสุดท้ายที่ผมอยากแนะนำคือ การปฏิบัติตามหลักชีวิตที่สมดุล ซึ่งเป็นการสนับสนุนการตั้งโปรแกรมจิตใต้สำนึกด้วยการกระทำในชีวิตประจำวัน การปฏิบัติตามหลักชีวิตที่สมดุลก็จะประกอบด้วยอาหารที่มีประโยชน์ อย่างเช่นรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เน้นผัก ผลไม้ ธัญพืช และโปรตีนคุณภาพดี ลดการรับประทานอาหารแปรรูป น้ำตาล และไขมันทราน ดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละ แปด แก้ว ในขณะที่รับประทานอาหาร ให้คิดว่าอาหารนั้นเต็มไปด้วยพลังชีวิต และสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของคุณ การปฏิบัติตามหลักชีวิตที่สมดุลนี้ จะช่วยสนับสนุนการตั้งโปรแกรมจิตใต้สำนึกของคุณ เพราะการกระทำในชีวิตประจำวันจะส่งข้อมูลให้จิตใต้สำนึกว่าคุณให้ความสำคัญกับสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี เพื่อให้ได้ผลสูงสุดผมขอแนะนำให้คุณรวมทุกเทคนิคเข้าด้วยกัน โดยสร้างกิจวัตรประจำวันดังนี้นะครับ ช่วงเช้า ตื่นนอนและดื่มน้ำอุ่นหนึ่งแก้ว ทำสมาธิและจินตนาการเชิงสร้างสรรค์ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที พูดคำยืนยันเชิงบวกเกี่ยวกับสุขภาพของคุณ สิบ ครั้ง พร้อมจินตนาการถึงภาพที่สอดคล้องกับคำพูดนั้น รับประทานอาหารเช้าที่มีประโยชน์อย่างมีสติ ช่วงระหว่างวันออกกำลังกาย สามสิบ นาที ดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อย แปด แก้ว ฝึกการหายใจลึกๆเมื่อรู้สึกเครียด รับประทานอาหารกลางวันและอาหารว่างที่มีประโยชน์ พูดคำยืนยันเชิงบวกในใจเมื่อมีเวลาว่าง ช่วงเย็นหรือก่อนนอน รับประทานอาหารเย็นที่มีประโยชน์อย่างมีสติ ทำกิจกรรมที่ทำให้คุณผ่อนคลายและมีความสุข ทำสมาธิและจินตนาการเชิงสร้างสรรค์อีกครั้ง สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เขียนบันทึกสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในวันนั้น และรู้สึกขอบคุณ พูดคำยืนยันเชิงบวกเกี่ยวกับสุขภาพของคุณอีกครั้งก่อนนอน การทำเช่นนี้อย่างสม่ำเสมอเป็นเวลาอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน จะช่วยให้คุณเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในสุขภาพและความเป็นอยู่ของคุณ แม้ว่าการใช้พลังจิตรักษาตัวเองจะเป็นเรื่องที่มีประสิทธิภาพ แต่ก็มีอุปสรรคบางอย่างที่อาจทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จ ในส่วนนี้ผมจะพูดถึงอุปสรรคเหล่านี้และวิธีเอาชนะ อุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดในการใช้พลังจิตรักษาตัวเองคือ ความไม่เชื่อ ความสงสัย และความกลัว ซึ่งเป็นโปรแกรมเก่าในจิตใต้สำนึกของเรา หลายคนเติบโตมาพร้อมกับความเชื่อว่า การรักษาโรคต้องพึ่งยาและแพทย์เท่านั้น หรือโรคบางโรครักษาไม่ได้ หรือเมื่อแก่ตัวลงร่างกายต้องเสื่อมโทรมไปตามกาลเวลา ความเชื่อเหล่านี้จะต่อต้านการตั้งโปรแกรมใหม่ให้จิตใต้สำนึก ทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จในการใช้พลังจิตรักษาตัวเอง วิธีเอาชนะความไม่เชื่อ ความสงสัย และความกลัว มีดังนี้นะครับ ให้เราลองศึกษางานวิจัยทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับพลังจิตกับการรักษาโรค เพื่อสร้างความเชื่อมั่นบนพื้นฐานของวิทยาศาสตร์ และเริ่มต้นจากเรื่องเล็กๆก่อน เช่นการใช้พลังจิตรักษาอาการปวดหัวเล็กน้อย หรือการเพิ่มพลังงานให้กับตัวเอง เมื่อประสบความสำเร็จในเรื่องเล็กๆ คุณจะมีความเชื่อมั่นมากขึ้นที่จะทำอีก อุปสรรคสำคัญคือการขาดเป้าหมายที่ชัดเจนและความสม่ำเสมอในการฝึกใช้พลังจิตรักษาตัวเอง หลายคนอาจเริ่มต้นด้วยความตั้งใจดี แต่เมื่อไม่เห็นผลลัพธ์ในทันที ก็มักจะล้มเลิกไป วิธีเอาชนะการขาดเป้าหมายที่ชัดเจนและความสม่ำเสมอ ให้เราตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน เช่นฉันต้องการบรรเทาอาการปวดหลังภายในหนึ่งเดือน หรือฉันต้องการรู้สึกสดชื่นขึ้นทุกเช้า กำหนดตารางเวลาสำหรับการฝึก เช่นฝึกจินตนาการเชิงบวกและทำสมาธิทุกเช้าและก่อนนอน ติดตามผลลัพธ์เป็นระยะ โดยจดบันทึกการเปลี่ยนแปลงของร่างกายและจิตใจ บางครั้งสิ่งแวดล้อมและคนรอบข้างอาจเป็นอุปสรรคต่อการใช้พลังจิตรักษาตัวเอง เช่นการถูกมองว่าเป็นเรื่องงมงาย หรือการได้รับพลังลบจากสังคมรอบข้าง วิธีเอาชนะสิ่งแวดล้อมและคนรอบข้างที่อาจเป็นอุปสรรค คือให้เราหลีกเลี่ยงการพูดคุยเรื่องนี้กับคนที่มองโลกในแง่ลบและไม่เปิดใจ ล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่สนับสนุนและมีแนวคิดเชิงบวก อ่านหนังสือหรือดูวิดีโอที่สร้างแรงบันดาลใจเกี่ยวกับพลังของจิตใจ การเปลี่ยนแปลงของร่างกายและจิตใจต้องใช้เวลา เช่นเดียวกับการออกกำลังกาย การใช้พลังจิตรักษาตัวเองต้องการความสม่ำเสมอและความอดทน วิธีเอาชนะการเปลี่ยนแปลงของร่างกายและจิตใจ คือให้เราเข้าใจว่าการฟื้นฟูสุขภาพด้วยจิตใต้สำนึกเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลา มันฝึกฝนทุกวัน แม้ในวันที่รู้สึกว่าไม่มีแรงจูงใจ ให้รางวัลตัวเองเมื่อมีความก้าวหน้า เพื่อเสริมแรงบวกให้กับตัวเอง คุณพร้อมหรือยังที่จะใช้พลังจิตรักษาตัวเอง อย่าปล่อยให้ข้อสงสัยหรือความกลัวมาขวางทางคุณลองเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ และพัฒนาต่อไปอย่างมั่นใจ อย่างเช่น ลองทำสมาธิวันละ ห้า นาที การพูดคำยืนยันเชิงบวกกับตัวเองทุกวัน การจดบันทึกสุขภาพและสังเกตการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย ถ้าคุณเริ่มลงมือทำตั้งแต่วันนี้ สุขภาพที่ดีขึ้นจะอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิด ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ หรือแชร์ให้คนที่คุณรักได้เรียนรู้ไปด้วยกัน และถ้าคุณต้องการเนื้อหาเพิ่มเติมเกี่ยวกับพลังของจิตใต้สำนึก กดติดตามเพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆในครั้งต่อไป